สวนสมุนไพรคัดสรร
นี่เลยดีปลี ช่วยย่อยขับลม
ดอกสุกแล้วก็จะเป็นสีแดง ดอกสีแบบนี้เขียวๆ คุณตาเอาไปจิ้มน้ำพริกกินเลยเวลาแต่คุณตาจะไม่เป็นโรคระบบทางเดินอาหารเลย ดีมากแต่ว่าถ้าคนปกติกินก็จะรู้สึกว่าเผ็ด อันนี้ก็ชะพูวันนี้ไม่เก็บเพราะหนอนเยอะ
ช่วยทั้งระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหาร
ดาวอินคา
กินได้ทั้งต้นใบผลเมล็ด
ออกลูกแล้ว
มีทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 สูง ใบผลเอาไปทำชา
มีลูกสุกหลายลูกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทอดกินเป็นถั่วดาวอินคา อร่อยดี
อบเชยหรือซินนามอน ลดน้ำตาล ลดความดัน ลดไขมัน ต้านอักเสบ
นี่เลย ต้นที่สุภาพบุรุษฮิตกระชายดำส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศชาย แต่จริงๆไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า <laughs> ดูชมปลูกมา2 ปีงอกงามดีมาก
ประคำดีควายผลของมันมีซาโปนิน
กิน
ซึ่งเป็นสบู่ในธรรมชาติ
เหมือน
เป็นนวัตกรรมของคัดสรร ในโครงการฐานทรัพยากรของเขตสายไหม
เป็นนวัตกรรมหนึ่งของคัดสรรนะเนี่ย ย่านาง อันนี้ย่านาง ย่านางเอาไปทำน้ำคลอโรฟิลได้ ไอธรรมดา
ดีต่อคนภูมิแพ้หลอดลมอักเสบและหอบหืด
หนุมานประสานกาย ใบไม่มีกลิ่น อันนี้ก็มะขามป้อมไม้ใหญ่ หาลูกก่อนไม่มีลูกเลย ชำมะเลียง เอาไว้แก้ท้องเสีย 10 ปีละล้มลงไป2 รอบจับตั้งขึ้นมาก็เกิดได้อีก
เอาไว้แก้ท้องเสีย ต้มน้ำกินอร่อยดีฝาดๆน่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับกาแฟ
<laughs> ปลูกมาจะ10 ปีออกลูกคนเดียว
หม่อน
ฟ้าทลายโจรขมปิด
ผลมีแอนโทไซยานิน ใบมีไฟโตเอสโตรเจน
ขมปิดปีเลยแต่ตอนนี้มันออกดอกเต็มต้นเลย เลยไม่ค่อยเห็นใบ
รางจืด ถ้ารู้ว่าจะไปเจอสารพิษกินดักไปก่อนเลยปลอดภัย
หอมทำได้หลาย
มะตูม ใบแก้หวัด ผลแก้ท้องเสีย มะกรูด ใช้ได้ทั้งระบบทางเดินหายใจทางเดินอาหาร เส้นผมและผิวหนัง เอาไปผสมน้ำถูบ้านกำจัดมดและแมลงได้